แน่นอนไปก่อนเลยมาถึง จ่าฝูงตกก่อนแล้วเนี่ยจ่าฝูงโอ้โหเกือบโอ้โหเกือบ สาวน้อยดูนี่นี่ดูนี่ทำได้ป่ะดูดิดูดิเป็นไงเป็นไงงงสิอ้าวแล้วเขียวอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยถอยหน่อยไปก่อนละโอ้ยมันรู้มากเลยนะแน่นอนไปก่อนละไปวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับแมตช์นี้เลยนี่เลยอาชึกอาจีจะเป็นยังไง Let's go กันเลยตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับเหมือนว่าเราจะต้องวิ่งแข่งกันนะครับโอเค มาเลยงานวิ่งแข่งกันขอให้บอกเลยนะฮะเราถนัดเลยแน่นอน มา Let's go นะครับเตรียมตัวนะครับวิ่งแข่งกันแล้วก็เหยียบสีแน่นอนสีส้มนะฮะไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้สองหนึ่งส้ม ส้มแน่นอนมาเลยเฮ้ยโอเคไปแล้วล่ะ อ๋อเล่นดีเผลอไปก่อนละสีไอ้สีฟ้านี่ก่อนละโอ้โหไปไม่นานนะแพ้เลยโลโอ้โหไม่นะฮะใจเย็นไปก่อนสีแดง สีแดงแรงเล็กโอเคโอ้โหโอเค แน่นอนนะฮะเอาเฮ้ยเรายังมีโอกาสที่จะเข้าเส้นชัยก่อนนะฮะตอนนี้แน่นอนเฮ้ยชิบชิบใจเย็น ใจเย็นไอ้ ตามมาทำไมแล้ว เหมือนเราจะที่หนึ่งแล้วแหละ วิ่งชิวๆเลยไม่ต้องกลัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบโอเค แน่นอนนะฮะเหมือนเราจะที่หนึ่งแล้วโอเคนะฮะวิ่งชิวๆเลยเฮ้ยโอเคสบายอ้วนเลยแหละ สบายอ้วนเลยแหละยิ้มเหมือนหล่อเลย ไอ้ชื่อไปก่อนเลย เขาเป็นใช้คนแรกเย้ โอเคนะครับอ๋อ นี่มันเท่จริงเลยมาถึงกันทีหนึ่งเลยโอเคก็บอกแล้วงานวิ่งแข่งเหยียบสีขอให้บอกอ้วนอ้วนถนัดกันเลยแหละทีเดียวแน่นอนที่นั่งเลยเหมือนว่าแมตช์นี้นะครับระหว่างรอมีสนามเด็กเล่นให้เราเล่นด้วย เล่นอะไรเนี่ยอาเชิญอาเชิญ เล่นอะไรวะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยโอเคนะฮะเขามีให้เล่นก็เล่นไปโอเคนะครับมาเกมที่2เริ่มเลยเตรียมตัวมันก็อ้วนอีกแล้วแหละ <laughs> ออกตัวก็รู้แล้วออกตัวก็รู้แล้วว่าอ้วนกระดองแน่นอนไอ้เชฟโอเคเฮ้ย โอเคไปแล้ว อ้วนนี่ผู้นำเลยดูด้วยนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงสีชมพูกระโดดโชยนี่ อย่างเท่แน่นอนไอ้ สาวน้อยจะมาโกงอ้วนไม่ได้นะแน่นอนไอ้เชฟ โอเค <laughs> เจ๊เอ๋โอเคอ้วนอยู่ตรงนี้เอ้ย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 นี่จะโกงอ้วนละเฮ้ยสีเขียวเขียวไหนเอาเขียวนี่ก่อนเอาเขียวนี่ก่อน นี่โอเค ไปแล้วล่ะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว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 อะไรเนี่ยไอ้เอาแล้ว อะไรเนี่ยจบเลยโอ้ยคุณตายอะไรครับเนี่ยเฮ้ยมันต้องเป็นอ้วนไม่ใช่หรอผิดคนแล้วฮัลโหล โอเคเล่นเยอะไปหน่อยนะครับสวัสดี สวัสดีทำอะไรเนี่ย ไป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 3 2 1ลุยออกตัวก็รู้แล้วเนี่ยออกตัวก็รู้แล้วว่าจ่าฝูงเลยแหละโอ้โหจ่าฝูงตกก่อนแล้วเนี่ยจ่าฝูงโอ้โหเกือบโอ้โห เกือบแล้วจ่าฝูงเกือบแล้ว3 2เอ้ยเอานี้ก่อนอย่าโลภมากดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหน่อยไปก่อนละโอ้ยมันรู้มากเลยนะแน่นอนไปก่อนละไปก่อนเลยไปก่อนเลยเอ้ยเจ๊ก อ้วนอยู่แล้วงานนี้ดูทรงว่าทำไมอ้วน คนโกงเออโกงเด็กกับมันจริงๆโกงเด็กคนมัน โกงเด็กโกงเด็ก ไปเร็ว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 งานโกงเด็กเฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมมันรู้มากอย่างนี้เนี่ยรู้มากแบบนี้ไม่ได้นะไปก่อนละมันย้ายเช็คว่ารู้มากกว่าไปแล้วล่ะนะเขาใช้เลยด้วย เขาไม่ใช่เลยด้วยเป็นไงไม่ต้องมาโบกมือไปแล้วเจ๊เอ๋เยอะเย้ยด้วยไม่ต้องมากระพริบตาหรอกนะเจ๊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 อ้วนต่างหาก แกล้งเด็กน้ำมันยิงเลย โอเค มานะฮะไปกันต่อนะครับรอบนี้แน่นอน อ๋อไม่อยากพูดมากนะฮะมันก็อ้วนอยู่ดีแหละ จะให้เป็นใครล่ะแน่นอนให้มาตรงนี้กันหมดเลยล่ะ สาวน้อยดูนี่ดูนี่ทำได้ป่ะดูดิดูดิเป็นไงเป็นไงงงสิอ้าวแล้วเขียวอยู่ไหนวะไอ้ชุบโอ้โหมันทำงเยอะสาวน้อยดูนี่ไปแล้วล่ะ ดูการออกตัวด้วยต้องกะระยะให้ถูกด้วยนะฮะ แน่นอนชิบไปละชิบชิบ เป็นไง ตกเฉยเลยตามมาตกเฉยเลย เอ้ยเล่นแบบพี่มันอันตรายนะน้องเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ ดูดูดู ดู ดู รอบนี้ทำไม่ได้ว่ะการระยะผิดเลยครับตายเลย โอเคอย่าเล่นแบบนะฮะไม่ชำนาญอย่าเล่นแบบนะครับตายแน่ ต้องการระยะดีๆนะมาต่อนะครับแน่นอนแน่นอนไปก่อนเลยมาถึง สีขาวนี้โอเคถ้าไปข้างหน้าคงไม่มีแล้วเฮ้ยไอ้คนกดตกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้มนุษย์เนื้อไอ้มนุษย์สีเนื้อเฮ้ยไอ้มนุษย์สีเนื้อมันโกงกันปะเนี่ยแน่นอนไอ้มนุษย์สีเนื้อนี่ไปละไปก่อนนะไปก่อนละไปก่อนละไอ้หัวเหลืองไปก่อนละ ไอ้หัวเหลืองไปก่อนแหละเยลลี่เยลลี่ yellow โอเคดูด้วยดูด้วย นี่ไม่ต้องตามมาหรอกตามมาลองตกแล้วไปแล้วล่ะ ไปทางนี้ ไปทางนี้ไอ้นี่มันตามมาเนี่ยหัวเหลืองมันรู้มากดูไอ้หัวเหลืองไปก่อนละไอ้หัวเหลืองเมื่อลอยเหรอไอ้หัวเหลืองเมื่อลอยเฉยโอเคไอ้ชิบ ไอ้ชิบไอ้หัวเหลืองไปแล้วล่ะโอเคหัวเหลืองระวังตกด้วยเขาจะใช้ก่อนแหละหัวเหลืองบ๊ายบายโอเค ว่าดูแล้วก็บอกแล้วว่ามันเท่ไอ้ว่าเราจริงนะแม่ถ้าว่าเราจริงชนะทุกตาเธอเริ่มโมละนี่เริ่มโมละนี่เริ่มโมละนะใจเย็นแน่นอนนี่ดึงลิ้ว ไอ้มนุษย์เนื้อโธ่ตอนแรกคิดว่าตัวตึงปะโธ่ไอ้มนุษย์เนื้อ อ่อนหัดเหมือนเดิม มานะครับรอบนี้นะครับแน่นอน มัน <laughs> โอ้ยโอ้โหรอบนี้ต่อให้ออกไปก่อนเลยนะครับนี่รอบนี้อ้วนต่อให้ออกไปก่อนเลยเดี๋ยวดูนะรอบนี้อ้วนจะต่อให้ออกไปก่อนเลยแล้วดูซิว่าอ้วนจะได้หรือเปล่าไปดิไปเลยดิอ้วนต่อให้ออกไปก่อนเลยเป็นไง เป็นไงเป็นไงโอ้โหขนาดต่อให้ออกไปอ้าว สาวน้อยผมเหลืองทำอะไรครับนั่น นี่อ้วนต่อให้ออกไปก่อนเลยนะมาโอเค ต่อให้ไปไกลๆเลยดูดูดูอ้าวเป็นไงไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรเนี่ย ไปช้าๆง่ายๆดูตักตาหนึ่งโดยไม่ต้องรีบไม่ต้องทำอะไรชนะเฉยเลยดูดิยังงงนะคนมันจะชนะทำไงอ่ะมันก็ชนะแน่นอนนะครับน้องๆดูสิคนมันจะชนะ ยังไงมันก็ชนะอยู่ดีนะครับโอเค ตานี้ไปแบบใสๆเลยอ้าวเฮ้ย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 โอเคถูกแล้วนะครับนะโอเค เอ้ยสาวน้อยผมน้ำตาลตามพี่มาแล้วพี่อยู่ตรงนี้ สีแดงนะครับสีแดงชึบชึบเฮ้ย spacebar กดไม่ติดเฉยเลยตะกี้นี้ นะฮะ ยังไง โอเคชมพูเอ๊ะไม่เข้าใจรอก่อนรอสาวน้อยก่อนสาวน้อยมาหาพี่ไหมอ้าวสาวน้อย พี่เข้าใจเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ เราจะได้เล่นกันแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ ไม่มีใครสู้อ้วนอะไรละมั้งนะฮะ สงสัยอ้วนจะเป็นแชมป์แน่นอน อันดับหนึ่งตลอดกาลแล้วเนี่ย <laughs> มากันต่อนะครับรอบนี้แหละแน่นอนทุกรอบเลยโอเคไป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 อาชิบนี่อาชิบอ้าววิ่งเลยแล้ว เฮ้ยรอวันนี้สิเฮ้ยไปก่อนละ ไปก่อนละไปก่อนละโอ้ยสีม่วงนะครับกะระยะดีๆนะครับอันนี้เลยแล้วก็มาได้อันนี้ต่อเฮ้ยไม่ต้องตามมาหรอกนะ <laughs> ตามมาตายนะอาชิบไปก่อนละทีเผลอเลย ทีเผลอทีเผลอใจเย็นใจเย็นโอ้ยเหมือนข้างหน้าจะไม่มีนะครับไปก็คือตาย เฮ้ยนะฮะไปดิชึบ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 เฮ้วงพระจันทร์เฮ้ยเขาเรียกวงพระจันทร์หรือเปล่าวะที่อยู่ข้างหลังมันเนี่ยแน่นอนชึบชึบเฮ้ยโอ้มันแซงอ้วนเหรอเดี๋ยวอ้วนจะช่วยดูเป็นไง <laughs> สูตรนี้อีกแล้วเฮ้ยสีขาวไม่มีว่ะกลับก่อนกลับก่อนนะฮะการะยะดีๆการะยะดีมาแล้วล่ะชึบไปแล้วล่ะโอ้ยกดกองไอ้กดกองความใจก่อนแล้วบ๊ายบายแน่นอน <laughs> เป็นไงเป็นไงคนมันเก่งอะเราไงอะ <laughs> โอเคก็คนมันเก่งอะนะยังไงแล้วเดี๋ยวโอเคการระยะดีๆแกก็ชนะนะฮะเกมนี้ไม่มีอะไรเลยนี่ครับการระยะดีๆที่พื้นเวลามันจะฮะเหมือนพื้นเวลามันหายไปแล้วมันจะแบบว่าโผล่มาใหม่นะฮะการระยะดีๆแล้วค่อยกระโดดยังไงก็ชนะนะฮะเกมนี้ง่ายมากแต่สนุกมากนะครับ บ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆ